ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยตำรวจไซเบอร์เนี่ยบุกไปจับร้านนวดเพื่อสุขภาพ แต่ว่าเขาไปสืบทราบว่าแฝงการค้ากามเอาเด็กสาวอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยนะครับไปค้ากามด้วยและก็ที่สำคัญนะครับไปพบบัญชีจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน นี่นะครับดูนะว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไง เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ตำรวจกลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศทางอินเทอร์เน็ตกองบัญชาการของตำรวจไซเบอร์ร่วมกับมูลนิธินะครับเนี่ยอิมมานูเอลนำกำลังไปตรวจสอบสถานบริการนวดแห่งหนึ่งชื่อว่าวิดาสปา ตั้งอยู่ในซอย 4 ศรีปิงเมืองอยู่ที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลังจากได้รับทราบเบาะแสและก็สืบทราบจนทราบว่าร้านดังกล่าวเนี่ยเปิดบริการนวดเพื่อสุขภาพบังหน้าเท่านั้นเองแต่ว่าแฝงนะฮะด้วยการขายบริการทางเพศมีพนักงานเป็นหญิงสาวอายุไม่เกิน 18 ปีอยู่หลายคนคอยให้บริการลูกค้านี่นะครับเนี่ยข่าวมาเป็นแบบนี้ จากการตรวจสอบนะฮะไปค้นเนี่ยพบนางสาวณัฐนรีอายุ 21 ปีเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็ไปพบบัญชีรายรับรายจ่ายของร้านมีการระบุรายจ่ายเป็นเงินที่ต้องส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของหลายหน่วยงานหรือเรียกง่ายๆว่าจ่ายส่วยมากกว่า 20,000 บาทต่อทุกเดือนว่าอย่างนั้นคือจ่าย 20,000 บาทเป็นค่าส่วยหลายหน่วยงานในทุกเดือนเลยมีบัญชีจ่ายอยู่ท้ายไม่ใช่ก็บอกว่ามีบัญชีจ่ายเนี่ยระบุไว้เหมือนกัน นี่มีรายชื่อเลยนะ นี่กองไหนกองไหนกองปราบกองไหนกองไหนผู้การนี่เยอะเลย นี่เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยไปตรวจสอบพบปั๊บไปช่วยเด็กก่อนเป็นเด็กสาว6คนอายุเนี่ยต่ำกว่า 18 ปีที่บริการนวดแฝงการขายบริการทางเพศโดยทางร้านมีการกำหนดอัตราค่าบริการนะฮะคอร์สเนี่ยนวดน้ำมันปกติราคา 500 ถึง 799 บาท ไปถึงคอร์สเนี่ยนวดน้ำมัน B2B คืออะไรก็ไม่รู้ล่ะราคาประมาณสัก 1,300 ถึง 1,500 อ๋อ
Body to body
body to body โอ้โหเนี่ย
ตัวต่อตัว
คุณหยกเนี่ยรู้ดีเรื่องอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าถ้านวดแบบนี้ราคาจะสูงหน่อย 1,300 ถึง 1,500 บาทและก็คอร์สนวดขายบริการทางเพศ 3,000 บาท
ค่ะ
ระบุไว้เลยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้จัดการร้านและก็ตรวจยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และก็กล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเชียงใหม่ดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาค้าประเวณีและก็เปิดสถานบริการสุขภาพโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนเด็กสาวทั้ง6คนเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือเตรียมนำไปให้กับสหวิชาชีพเนี่ยสอบปากคำแล้วก็จะไปตรวจสอบต่อไปนะครับว่านี่นะฮะว่ารายชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ระบุไว้ในสมุดเล่มนั้นที่ระบุว่าเนี่ยจ่ายให้กับคนนู้นคนนี้เนี่ยดูสิ1,000 บาทนี่นะครับ1,000 1,000 1,000ที่ว่าเนี่ย จะไปตรวจสอบกันต่อไป
ค่ะ
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า นี่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะตามที่เขียนไว้เนี่ยนะมีอะไรบ้างคุณหยกเนี่ยภาค5กอง1 500กอง2ปภภาค500บชกปภก 1,500 ภาค5กอง5 500
กองเมืองสืบจังหวัดกองปราบสอทผู้การสืบ จ่าอะไรจ่าแซม
ครับ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไปว่าใช่
แต่ไม่มีชื่อนะ
นะไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเลยนะ
เอาหน่วยงานเป็นหลัก นี่หน่วยงานเป็นหลัก
ค่ะ
นี่เอานะครับ ของแท้ไหมต้องดูว่าของแท้ไหม
ของแท้ body to body เนี่ยนะคือถ้าตัวต่อตัวก็อารมณ์นวดปกติเขานวดกันตัวตัวอยู่แล้วพี่แต่
นะ
body to body อันนี้ตัวถึงตัว เนื้อถึงเนื้อ
มันก็ฟัง มันไม่ยากหรอกเฉพาะคนที่เขาเคยไปทำแบบนี้
ยงไม่เคย <laughs> ยงไม่เคยแต่ในหน้าข่าวหน้าสื่อเขามีเขียนบอก
ไม่ได้หมายถึงยกแต่ว่าถ้าคนไปใช้บริการในแนวนี้เขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไร ใช่ไหมครับคุณบรรจงเนี่ยรู้ดีไอ้แบบเนี้ย
ค่ะ ยังไม่มา
บังเอิญมายังไม่ถึงก็เลยไม่ได้ถาม
ค่ะ